โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเพจพี่เอ็มนะครับผมนี่นะครับพี่เอ็มจะพาไปดูรีวิวเกี่ยวกับเว็บ ID Ru นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันดีกว่านะครับผมก่อนที่น้องๆจะไปสุ่มกันนะครับโอเคครับตอนนี้พี่เอ็มก็อยู่กับเฮ้ยโปรโมชั่นเติมคูณ2เติมเงินวันนี้รับเครดิตคูณ2โอกาสครอบครองท่าปักธงมาแล้ววันนี้ถึง31กรกฎาคม2564นะครับผมก็คือเติมเงินเข้าเว็บแล้วเราจะได้คูณ2นะครับผมสุ่ม ID Free Fire ได้จริงต้องที่นี่คุ้มกว่าซื้อเองบริการเติมเงินอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงบริการเติมเงินรวดเร็วทันใจสะดวกปลอดภัยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงระบบสุ่มของรางวัลแบบใหม่สุ่มรางวัลเริ่มต้นเพียง 10 เครดิตเท่านั้นนี่นะครับตู้สุ่ม ฟรีไฟหรรษา ID เพียบไร้เกลือสุ่มครั้งละ 15 ไร้เกลือนี่นะครับก็มีเครดิตนะครับแล้วก็มีนี่นะครับผมโหสุ่ม ID เฮ้ยมีเพชรด้วย เฮ้ยน่าสนใจว่ะเว็บเนี่ย <laughs> น่าสนใจนะครับกดสุ่ม1ครั้งจะต้องเสีย 15 point เพิ่มโอกาสด้วยนะครับผมนะครับมี ID กล้ามทอง ID หัวบาวันก็มีนะครับหมวก F ผ้าปักธงก็มีนะครับผมสุ่มเพชร 100,000 เพชรสุ่มครั้งละ15ไปดูดินี่มี 100,000 เพชรด้วยนี่นะครับครั้งละ15 point นะครับสุ่มท่าปักธงเลสออกพิเศษ 300% เฮ้ยอันนี้นะครับ25 point นะครับนี่นะครับก็มีเซ็ตคอม Free Fire สเปคเทพนะครับแล้วก็ ID Free Fire แล้วก็ ID คาตานะ S แล้วก็สุ่ม ID แรงแกนนี่ครับผมไปดูหน้าเพจกันดีกว่าโอเคครับเราก็มาอยู่กับหน้าเพจ ID Lo เว็บสุ่ม ID Free Fire เทพแล้วนะครับผมนี่นะครับก็มีจากที่เพจปักหมุดไว้นะครับผมก็นี่นะครับโปรโมชั่นเติมเงินเนี่ยก็นี่นะครับก็2วันที่แล้วนะครับน้องก็มินว่าได้จริงเกิน100เติมไป5บาทได้เพชรมา300สำหรับใครที่แจ้งโอน True Wallet ไม่เข้าให้ทำรายการแจ้งใหม่นะคะตอนนี้แก้ไขให้แล้วค่ะนี่ไง27มิถุนายนนี่ไงเขาแก้ไขให้แล้วผมยังไม่เข้าเลยครับมันหมุนติ้วติ้ว <laughs> ถ้าใครอยากสุ่มก็ลองไปสุ่มได้นะครับผมทางเว็บก็อาจจะแก้การระบบเติมเงินให้แล้วนะครับผมก็สามารถลองไปเติมสุ่มได้นะครับผมเติมไปก็คูณ2นะครับผมโอเคครับถ้าใครสนใจเว็บนี้นะครับ ID Lo นะครับพี่ก็จะทิ้งลิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมพี่มีเว็บอะไรใหม่ๆนะพี่มาบอกใครอยากให้พี่ทำเว็บอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย